หนึ่งคำพูดที่ห้ามพูดเด็ดขาด ถ้าคุณอยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณ นั่นก็คือ คนอย่างฉัน ไม่มีวาสนาหรอก นี่แหละค่ะ ถ้าคุณพูดคำนี้บ่อยๆคำนี้บ่อยๆเข้านะทุกคนกฎจักรวาลเขาทำงานผ่านอะไรทุกคนทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึกใช่ไหมถ้าคุณรู้สึกแบบนี้นะคะ คุณก็จะไม่มีวันที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณได้เลยค่ะ แต่ให้คุณคิดใหม่แล้วก็พูดใหม่ค่ะ ถ้าคุณปรารถนาสิ่งใดนะคะ อยากได้สิ่งใดนะคะ อยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราใช่ไหม ให้พูดคำคำนี้ไปเลยค่ะ คนอย่างเราคู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนา คนอย่างเราคู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนา เนี่ยค่ะ ให้คุณเปลี่ยนใหม่ค่ะนะ ห้ามพูด เด็ดขาดค่ะ ถ้าคุณอยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณค่ะนะคะ ฝึกค่ะ ฝึกฝน